สวัสดีครับ รายการเงินทองต้องจัดการ ถ้าไม่อยากให้ชีวิตพังและพลาดต้องบริหารจัดการเงินทองให้ดีนะครับ ก่อนจะไปรู้ว่ามนุษย์เงินเดือนควรลงทุนอย่างไรนะครับ ฝากติดตามและ subscribe YouTube Mahidol Channel ด้วยนะครับ สำหรับมนุษย์เงินเดือนนะครับ ทุกท่านก็มักจะถามว่าเราควรจะมีการลงทุนอย่างไรนะครับ วันนี้ผมก็จะมาขอแนะนำดังนี้นะครับ อย่างแรกที่ท่านต้องคำนึงถึงก็คือสมการการออม สมการการออมก็คือรายได้ที่ท่านได้ครับ ลบด้วยการออมครับ จะมีค่าเท่ากับการใช้จ่าย ถ้าต้องออมก่อนที่จะใช้จ่ายนะครับ วางแผนการออมไว้ว่าเราต้องการเงินเท่าไหร่หนอ เพื่อที่เกษียณอายุได้ตามเป้าหมายชีวิตของเรานะฮะส่วนที่เหลือเราถึงเอาไปใช้จ่ายนะครับ อย่างที่2ครับ ถึงแม้เราจะวางแผนกันไปแล้วใช่ไหมฮะว่าเราจะใช้จ่ายเท่านี้ แต่ว่าชีวิตมันต้องมีการเผื่อเหลือเผื่อขาดถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยการที่เราคิดบอกว่าเราจะมาออมเงินอย่างเดียวเพื่อเผื่อเหลือเผื่อขาดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตเช่นเกิดอุบัติเหตุนะครับ เราไม่สบาย เราติดโรค เราเป็นหวัด เราติดโควิดเราเป็นโรคมะเร็ง เหตุการณ์พวกนี้ครับเราออมอย่างไรก็ไม่พอฮะ ดังนั้นอย่างที่2ที่เราควรจะทำคืออะไรฮะ เราต้องซื้อประกันครับ ถึงแม้ประกันนั้นเราจะไม่ได้ใช้เราก็ควรจะซื้อไว้ก่อนนะครับ เพื่อว่าอะไรฮะ ปิดความเสี่ยงส่วนนี้ครับ เพราะไม่งั้นเรากะว่าเราจะเก็บเงินออมไว้เกิดมีเหตุจำเป็นค่อยเอามาใช้ มันไม่มีทางพอนะครับ เราใช้วิธีว่าซื้อประกันชีวิต ซื้ออุบัติเหตุ ซื้อประกันสุขภาพไว้จะดีกว่าครับ จะได้ตัดเป็นค่าใช้จ่ายเลยนะครับ ส่วนประการที่3ครับสำหรับมนุษย์เงินเดือนนะฮะ เนื่องจากการใช้จ่ายเนี่ยเราถูกกันไว้แล้วใช่ไหมฮะ ส่วนที่เหลือเนี่ยเราสามารถจะเอาส่วนนี้ไปลงทุนได้ ทีนี้การลงทุนซึ่งมันมีความเสี่ยงต่ำและผลตอบแทนสูงมากๆเลยนะครับ คือการลงทุนในรูปแบบประหยัดภาษีครับ เพราะมนุษย์เงินเดือนอย่างเรานะครับไม่สามารถหนีภาษีได้ครับ ภาษีมาตัดจากเราทุกเดือนอยู่แล้วนะฮะ ดังนั้นขอเพียงเราประหยัดภาษีได้ฮะ เช่นเราเสียภาษีอยู่ในอัตรา 10% ใช่ไหมถ้าเราประหยัดภาษีส่วนนี้ได้ เราก็ได้ผลตอบแทนจากการลงทุนมาแล้วนะครับ 10% ทีนี้ถามว่าจะลงทุนอย่างไรล่ะเพื่อประหยัดภาษี เดี๋ยวนี้ทำได้ง่ายแล้วครับ ก็โดยการซื้อกองทุนรวมประหยัดภาษี อย่างเช่นกองทุน RMF นะครับ หรือกองทุน SSF นะครับ ซึ่งกองทุนเหล่านี้เนี่ยสามารถเอาไปลดหย่อนภาษีได้นะครับ ที่เราซื้อประกันก็ลดหย่อนภาษีได้อีกต่างหากนะฮะ เราซื้อกองทุนไปเงินก็ยังอยู่ถูกไหมฮะ เป็นการลงทุนผลตอบแทนได้ทันทีเลยคือประหยัดภาษีในปีนั้นนะครับ ดังนั้นส่วนนี้คือส่วนที่ควรลงทุนอย่างแรกก่อนนะครับ และการถัดไปที่มนุษย์เงินเดือนควรจะคิดว่าในการลงทุนของเรานะครับ ควรจะมีการกระจายความเสี่ยงนะครับ กระจายไปหลายๆสินทรัพย์นะครับ จะไปกระจุกตัวเฉพาะบอกว่าสินทรัพย์มีความเสี่ยงต่ำอย่างเช่นกองทุนรวมพันธบัตรรัฐบาล กองทุนรวมตราสารหนี้ฮะ แต่ว่าผลตอบแทนโดยเฉลี่ยก็มักจะต่ำด้วยฮะ เพราะว่าในระยะยาวแล้วเนี่ยเงินที่ท่านสะสมได้ผลตอบแทนที่ได้อาจจะไม่เพียงพอสำหรับให้ท่านใช้ชีวิตในช่วงเกษียณอายุนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องผสมฮะทั้งกองทุนที่มีความเสี่ยงต่ำครับ อย่างพวกกองทุนรวมตราสารหนี้ กองทุนรวมพันธบัตรรัฐบาล กองทุนรวมตราสารเงินเนี่ยผสมกับกองทุนรวมตราสารทุน ก็คือไอ้พวกหุ้นเนี่ยแหละครับ เพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่สูงขึ้นครับ ถึงแม้จะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นมาบ้าง แต่ว่าเราต้องกระจายไปใน หลายๆสินทรัพย์นะครับบางท่านชอบทองก็ลงทุนผ่านกองทุนรวมที่เป็นทองก็ได้ฮะหรือท่านอยากเอาทองไปเกาะที่บ้านแล้วสบายใจท่านก็อาจจะมีทองแท่งเก็บไว้บ้างก็ได้ฮะอันนี้ก็แล้วแต่ท่านฮะแต่ถ้าผมแนะนำคืออาจจะสะดวกกว่ายุคปัจจุบันคือกองทุนรวมอาจจะสะดวกกว่านะครับประการสุดท้ายครับประการที่5นะครับก็คือว่ากองทุนรวมหุ้นเนี่ยฮะเวลาที่ท่านไปลงทุนนะครับท่านก็ควรจะต้องกระจายการลงทุนไปทั่วโลกครับอย่ากระจุกเฉพาะประเทศไทยนะครับสำหรับสัดส่วนในการลงทุนนะครับหลายท่านอาจจะตั้งคำถามว่าในการลงทุนของเราเนี่ยควรจะแบ่งสัดส่วนอย่างไรนะครับมันไม่มีสูตรสำเร็จนะครับวิธีง่ายๆที่ใช้ในการตัดสินใจก็คือว่า1ท่านเลือกก่อนว่าอะไรที่ท่านสบายใจนะฮะแต่อย่าลืมนะท่านต้องเลือกหลายอันหน่อยนะฮะเพราะว่าเราต้องกระจายความเสี่ยงครับไม่ใช่บอกว่าฉันชอบอันเดียวเลือกอันเดียวไม่ดีนะครับเราเชื่อว่าในระยะยาวเนี่ยคนต้องมีการป่วยไข้คนสูงอายุดังนั้นผลตอบแทนทางด้านสาธารณสุขนี่น่าจะดีขึ้นท่านก็กะลงทุนในกองทุนรวมด้าน healthcare ถูกไหมท่านเชื่อว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญในอนาคตโลกอนาคตอยู่ที่เทคโนโลยีท่านอยากลงทุนเทคโนโลยีท่านเชื่อว่าประเทศจีนจะเป็นประเทศที่พัฒนาไปเรื่อยๆขยายได้อย่างรวดเร็วท่านก็อยากลงทุนจีนก็มี3ที่ละต่อมาท่านอาจจะอยากลงทุนในประเทศไทยด้วยสำหรับบริษัทซึ่งท่านมั่นใจว่ามั่นคงจ่ายเงินปันผลสูงท่านก็ลงทุนในกองทุนซึ่งลงทุนในหุ้นไทยที่เป็นเงินปันผลสูงถูกไหม ต่อมาท่านอาจจะอยากลงทุนในกลุ่มที่เรียกว่าในประเทศอเมริกาเพราะท่านเชื่อว่ายังไงอเมริกาก็เป็นมหาอำนาจดังนั้นท่านก็อาจจะลงทุนในกองทุนร่วมที่ลงทุนในหุ้นอเมริกาฮะท่านก็มีอยู่5กองใช่ไหมอันนี้คือที่ท่านสบายใจใช่ไหมท่านไม่ต้องเลือกตามผมนะอันนี้คือแค่แบบว่าตัวอย่างให้แต่ท่านมี5กองแล้วในใจว่าประมาณนี้สไตล์ที่ฉันชอบฮะท่านอยากเลือกอันใดอันหนึ่งฮะไม่ต้องมาเรียงลำดับนะว่าชอบอันไหนกว่ามากอันไหนน้อยเอาที่ท่านสบายใจแล้วจากนั้นทำไงฮะท่านก็จับหารเลยครับว่าในเงินที่ท่านจะลงทุนได้เนี่ยก็หาร5ฮะท่านก็แบ่งไปกองละสัก 20% ครับประมาณนี้ฮะก็จะช่วยท่านกระจายความเสี่ยงฮะแล้วก็น่าจะได้ผลตอบแทนที่ดีในระยะยาวครับทั้งหมดนี้ก็คือหลักการที่ท่านสามารถเอาไปปรับใช้ได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จนะครับในการลงทุนนะครับทั้งหมดนี้คือรายการเงินทองต้องจัดการถ้าไม่อยากให้ชีวิตพังและพลาดต้องบริหารจัดการเงินทองให้ดีสวัสดีครับ